พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 22 พฤษภาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณริคาโด อันเวโล ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการพักผ่อนในวันสะบาโต ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อ 8 จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ คุณริคาโด อันเวโลเป็นพยานว่า
ผมโตขึ้นมากับการฝึกปฏิบัติพักผ่อนในวันสะบาโต สำหรับครอบครัวของผม วันเสาร์เช้าจะเป็นวันที่ไม่รีบเร่ง เต็มไปด้วยแพนเค้ก ไข่ เบคอน การพูดคุยในครอบครัว และโทรทัศน์ ถ้ารีโมทอยู่ในมือผม ผมจะเปลี่ยนช่องเพื่อดูการ์ตูน ตอนเด็ก ผมชอบวันสะบาโตมากที่สุด เพราะผมจะผ่อนคลาย ไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องคิดถึงการบ้านที่จะต้องทำให้เสร็จ แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ผมกลับไม่มีวันสะบาโต ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถทำเช่นนั้น แต่เราต้องตั้งใจที่จะสร้างให้เกิดจังหวะของการทำงานและการพักผ่อน เพื่อมอบให้กับพระเจ้าทั้งหมด ในการทรงสร้าง เราเห็นพระเจ้าทรงทำพระราชกิจของพระองค์และพักผ่อน ซึ่งพระเจ้าเป็นผู้กำหนดมาตรฐานนี้ เพื่อให้ชาวอิสราเอลปฏิบัติตาม การฝึกฝนเสริมสร้างให้เกิดจังหวะของการทำงาน และการพักผ่อนในวันสะบาโตที่เหมาะสม จะเป็นการแสดงออกถึงการเชื่อฟังพระเจ้า และวางใจในการทรงจัดเตรียมของพระองค์ให้กับเรา กล่าวโดยสรุป วันสะบาโตคือการนมัสการและพึ่งพาพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะใช้การทำงาน และการหยุดพักของข้าพเจ้าเพื่อนมัสการพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการหาจังหวะการทำงานและการหยุดพักที่ถูกต้อง ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทำงานได้ดี และพักผ่อนให้เพียงพอ เช่นเดียวกับพระราชกิจ และการหยุดพักในการสร้างโลกของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ